ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ มาปรารภกันเรื่องพระอนาคามี ก็2 วันที่แล้วมาได้ปรารภกันเรื่องพระโสดาบัน และพระสกิทาคามี สำหรับพระโสดาบันนั้นรู้สึกว่าจะมีประเภทแบบกล้วยสุก เลยง่าย บอกก็ง่าย สำหรับพระสกิทาคามีก็มีสภาพเหมือนกล้วยหาม ปอกยากลงไปนิดหนึ่ง เลือนยากนิดหนึ่ง แต่มาด้านพระอนาคามีนี่เกรงว่าจะไปพบเอากล้วยดิบเข้าซะแล้ว แต่ถ้าว่ากำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้ามีความมั่นคงในบารมีทั้ง10 ประการ อาตมาก็เห็นว่าเป็นของไม่ยาก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราขึ้นต้นมาทีละน้อย ไม่ใช่กระโจนไปหยิบยอด ความจริงพระอนาคามีนี่เป็นกลางต้นไม่ใช่ยอด ตัดสังโยชน์ได้5 ประการ คือสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสกามราคะและปฏิฆะ เป็นอันว่าสังโยชน์10พระอนาคามีตัดได้5การจะเข้าถึงความเป็นพระอนาคามีต้องคลำทางกันหน่อย เพราะว่าเป็นพระอริยเจ้าที่มีความสำคัญมาก ทั้งนี้เพราะว่าถ้าตายจากความเป็นมนุษย์ พระอนาคามีจะไม่มีโอกาสกลับมาเป็นมนุษย์ได้อีก จะไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมแล้วก็นิพพานบนนั้นเลย รู้สึกว่าเป็นพระอริยเจ้าที่มีความสำคัญมีกำลังดีมาก จัดว่าเป็นอันดับที่2รองจากพระอรหัตผล นี่ทำยังไงเราจึงจะเป็นพระอนาคามีได้ ตอนนี้ต้องใช้อารมณ์เข้มหน่อย ควรไปถึงบารมี10สร้างกำลังใจให้เข้มแข็งในด้านบารมี10 ประการ ถ้าจะมาย้อนถามว่าบารมี10 ประการมีอะไรบ้างก็ไม่น่าจะบอก เพราะว่ามีเสียงเป็นเครื่องฟังมีหนังสือเป็นเครื่องอ่านอยู่แล้ว ถ้ามีนิสัยไม่จำแบบนั้นแล้วก็ยาวดีกันเลย ลงนรกกันไปก็แล้วกัน ไอ้เรื่องของมีอยู่แล้วจะมาถามกัน เราจะเอาดีกัน เราไม่ได้เรียนเพื่ออวดเราไม่ได้ปฏิบัติเพื่ออวด นี่เราได้พระโสดาบันมาแล้วพระสกิทาคามีมาแล้ว มาถึงพระอนาคามีจะมีอะไรหนัก ไม่เห็นมีอะไรหนักเลยนี่ความโลภหรือ แล้วก็บางแสนบางบางไปมากเท่ากับผ้าแพร หรือเท่ากับผ้าป่าน ความโกรธแล้วก็บางแสนจะบาง ความหลงแล้วก็บางแสนจะบาง เหลืออีกหน่อยเดียวเราใช้กำลังแรงดึงให้มันขาดไปเลยเท่านั้นเอง ตอนนี้วิธีการดึงและการปฏิบัติในด้านสังโยชน์10 ประการ ตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทต้องรับทราบไว้ ว่าสังโยชน์10 ประการตอนนี้เราพูดกันถึงสังโยชน์ได้แล้วก็มีกำลังใจเข้มแข็งพอ เขาตัดกันตัวเดียวคือสกายทิฏฐิ ถ้าเราพิจารณาในกาสกายทิฏฐิพิจารณาขันธ์ห้าได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ทั้งห้าประการนี้ว่ามันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในขันธ์ห้า ขันธ์ห้าไม่มีในเรา ก็เป็นอันว่าพิจารณาตัวของเราเอง ว่าร่างกายนี่มันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกาย ร่างกายไม่มีในเรา ร่างกายเป็นแต่เพียงธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟเต็มไปด้วยความสกปรก ร่างกายมีธาตุสี่แยกออกเป็นอาการ32มีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อตับไตไส้ปอดอุจจาระปัสสาวะอาหารใหม่อาหารเก่าน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเป็นต้น นี่มันก็เต็มไปด้วยความสกปรก และการ32ที่ทรงตัวอยู่มันก็ไม่นานพอสิ้นลมปราณมันก็เป็นซากศพ หวนเข้าไปจับตอนโน้นในมหาปฏิปทานสูตรก็มี ในกรรมฐาน40ก็มีศึกษากันมาแล้ว ถ้าจิตของท่านทรงอารมณ์อย่างนั้นเป็นฌานจัดว่าเป็นเอกคตารมณ์ การพิจารณาสกายทิฏฐิมันก็ไม่มีอะไรเป็นของยาก นอกจากมันจะสกปรกแล้วมันก็ยังมีสภาพไม่เที่ยงไม่มีการทรงตัว เมื่อสภาพไม่เที่ยงปรากฏมันก็มีความทุกข์ ทุกข์เพราะตัวของเราเอง ทุกข์เพราะความผูกพันในสามีภรรยาในบุตรธิดาในข้าทาสหญิงชายในบริวาร ทุกข์เพราะทรัพย์สินที่เราเกาะมันเข้าไว้ ที่ทั้งหมดมันเต็มไปด้วยความทุกข์การพูดคราวนี้อธิบายเรื่องพระอริยเจ้า ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังเสียงไม่ชัดนักก็โปรดทราบเพราะกำลังเป็นไข้หวัดอย่างหนัก นอนสมลุกขึ้นมาได้ก็พูด ถ้าถามว่าพูดได้ยังไง ก็ขอตอบได้ไม่ยากว่าขันธ์ห้ามันไม่ใช่เรา มันอยากจะลุกไม่ขึ้นก็ปล่อยให้มันนอนไปลุกขึ้นมาอะไรใช้มันเมื่อนั้น เราทุกข์เพราะมันมามากเวลานี้เราจะใช้มันบ้าง เรื่องไรที่จะไปห่วงมัน สิ่งที่ห่วงก็มีอย่างเดียวคือสร้างความเข้าใจให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัท ตัวตายไม่มีความหมายแต่อย่าให้ใจตายก็แล้วกัน นี่แล้วก็ลุกขึ้นมาสู้กันได้ก็เพราะใจมันไม่ตายเรื่องร่างกายไม่มีความหมาย จำไว้ให้ดีนะ พูดอย่างนี้ไม่ได้ทำเป็นปริศนา ไม่อยากจะคิดเป็นปริศนาก็ตามใจ นี่การพิจารณาจิตของตนให้เข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้า ถ้าเราตัดแต่กายทิฏฐิแต่ตัวเดียว ตัดตัวเดียวสังโยชน์อีก9ประการพังหมดไม่เหลือ ตัวอย่างในสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ ครั้งหนึ่งบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลาย ไปกราบลาองค์สมเด็จพระบรมครูจะไปเจริญพระกรรมฐานในป่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ตรัสถามภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอเป็นลาภิกษุพระสารีบุตรแล้วหรือยัง เพราะพระองค์ทรงทราบว่าถ้าพระเวลาพระสารีบุตรพระสารีบุตรจะพูดอะไรบ้าง พระก็กราบทูลว่ายังพระเจ้าค่ะ พระองค์จึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าถ้าอย่างนั้นพวกเธอจงไปลาพระสารีบุตรก่อนและจึงเข้าป่า เมื่อพระเวลาพระสารีบุตรพระสารีบุตรก็ให้โอวาทกรรมฐานขั้นต้นถึงอรหัตผล พระผู้นั้นจึงกราบเรียนพระสารีบุตรว่าในสมัยที่ผมเป็นปุถุชนอยู่ ต้องการเป็นพระโสดาบันจะทำยังไง พระสารีบุตรก็มีพระบัญชาบอกว่าเธอก็จงพิจารณาสักกายทิฏฐิ พิจารณากันห้าว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นร่างกายนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา จึงมาตั้งจิตใจเห็นแท้แน่แก่จริงว่าร่างกายนี่เป็นเพียงเรือนร่างที่อาศัยชั่วคราวเท่านั้น มันเต็มไปด้วยความสกปรกมันเต็มด้วยความโสโครกมีความไม่เที่ยงเกิดขึ้น เมื่อมันไม่เที่ยงแล้วก็มันเป็นทุกข์และในที่สุดมันก็มีเป็นอนัตตาเกิดสลายตัว อารมณ์ก็จะไม่เข้าไปยึดถือมัน เมื่ออารมณ์ไม่เข้าไปยึดถือมันแล้วสิ่งที่เราจะยึดถือก็คือคุณพระรัตนตรัย คือความเชื่อมั่นในการในพระพุทธในพระธรรมพระสงฆ์ ว่าท่านปฏิบัติมาดีแล้วสุปฏิปันโนปฏิบัติดีแล้วอุชุปฏิปันโนปฏิบัติตรง ญายะปฏิปันโนปฏิบัติเป็นธรรมอย่างนี้เป็นต้น เรามั่นใจในคุณธรรมความดีของพระรัตนตรัย เราก็ตั้งใจปฏิบัติตามนั้น เมื่อตั้งใจปฏิบัติตามนั้นแล้วเราก็จะทรงศีลให้บริสุทธิ์เชื่อมั่นในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เอาจิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์เท่านี้พวกคุณก็จะเป็นพระโสดาบัน นี้พระทั้งหลายเหล่านั้นจึงกราบเรียนถามต่อไปว่าในเมื่อพวกกับผมเป็นพระโสดาบันแล้ว ถ้าจะทำตนให้เป็นพระสกิทาคามีจะทำยังไง ท่านก็บอกว่าพิจารณากันห้าว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเสียเท่านั้นเองเหมือนกัน จิตใจมีความตกไม่ยึดถือในร่างกายที่อย่างเดียวความเป็นพระสกิทาคามีก็ปรากฏ ความรักความโลภความโกรธความหลงมันก็เบาบางลงไป ประทานโทษ แล้วพระ